สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับวันนี้บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทน คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูการ test ปั๊มน้ำ submerse นะครับบ่อบาดาลใหม่ที่ผมเพิ่งเจาะไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับตอนนี้ก็ได้ทำการหย่อนปั๊มลงไปแล้ว แล้วก็ test ปั๊มเปิดน้ำมาเนี่ยชั่วโมงกว่าแล้วนะครับน้ำยังได้ปกติอยู่นะครับน้ำยังได้ปกติอยู่โอเคเดี๋ยวไปดูกันครับ เปิดรองไว้ตรงนั้นก่อนนะครับน้ำทีนี้มาดูก่อนว่าปั๊มตัวเนี้ยก็คือ750วัตต์นะครับ4แผงเดี๋ยวพาขึ้นไปดูแผงด้านบน ครับ นี่ฮะ เป็นแผงโพลีทั้งหมดนะครับ พูดไปก็คือมือสองนั่นแหละนะครับมือสองนะครับใช้งานมา ของผมที่ซื้อมาใช้งานก็2ปีกว่าแล้วนะฮะแล้วก็ซื้อมือ2อีก3แผง300วัตต์ขึ้นไปนะครับแผงมือ2เนี่ย ถ้าเป็นโซล่าปั๊มน้ำเนี่ยเราเอามาใช้เองเนี่ยใช้แผงมือ2ได้นะครับแผง300วัตต์ขึ้นไปต่ออนุกรมกันเลยทั้ง4แผง นะครับ มาดู control ก่อนนะฮะอันนี้สาย ยังไม่ได้เดิน ดีนะครับต้องต่อนิดนึงนะฮะก็ เดี๋ยวค่อยเก็บสายกันตอนนี้นะฮะ ของไรโน่ครับผมนะครับที่เคยทำคลิปไปแล้วตอนแรกใช้กับสระน้ำอยู่นะฮะตอนนี้900กว่าวัตต์นะฮะ123โวลต์จากแผง นะครับ 3,232 รอบนะครับต่อนาที 7.3 แอมป์นี่คือกินเต็มที่แล้ว900กว่าวัตต์นะฮะแผงปั๊ม750วัตต์ก็จริงแต่ว่ามันทำงานได้ถึง 800-900 วัตต์ปกตินะครับแต่ขอแรงดันอย่าเกินตัวนี้ได้ถึง180โวลต์ DC นะครับโวลต์ DC เพราะฉะนั้น4แผงอนุกรมกัน5แผงไม่ได้นะครับ5แผงไม่ได้ปั๊มท่อน้ำออก2นิ้วนะครับ ไปดูที่เดี๋ยวผมจะวัดระดับน้ำให้ดูตอนนี้เที่ยงกว่านะครับเที่ยงกว่า นี่ครับผมท่อน้ำออก2นิ้วนะครับน้ำก็ เริ่มใสแล้วเปิดแรกๆก็ขุ่นนะครับก็ขุ่นนะฮะ เดี๋ยววัดระดับน้ำให้ดูตอนนี้นะวัดปริมาณน้ำประมาณกี่พันลิตร การวัดก็คือเอาถังน้ำที่เรารู้ปริมาตรตัวนี้คือ 17.5 ลิตร มารองให้เต็มแล้วก็จับเวลาว่าใช้กี่วินาทีก็คำนวณไปเดี๋ยวจะคำนวณแล้วแจ้งเลยว่าเท่าไหร่นะฮะ นี่ตัวแอปจับเวลาครับผม นี่ครับปริมาตรถัง 17.5 ลิตรนะฮะ ใช้เวลา 12.30 วินาทีนะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะฮะจากนั้นเดี๋ยวไปคำนวณนะฮะเอา 12.30 เอา 60 วิตั้งครับผม 60 วิตั้ง แล้วก็หารด้วย 12.30 จะได้ 4.8 ตัวนี้เอาไปคูณกับ 17.50 ปริมาตรของถังน้ำ นี่คือใน 1 นาทีได้น้ำ 85 ลิตร คูณไป 60 นาที นะครับ 5,121 ลิตรต่อชั่วโมงโดยประมาณนะครับนี่ฮะ 5,121 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ นะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับไอ้น้ำช่วงแดดดีๆนะครับได้น้ำประมาณนี้นะครับท่อน้ำออก2นิ้วปั๊มขนาด1แรงนะครับใช้4แผง3แผงก็ได้ก็ทำงานนะครับทำงานเต็มที่ที่4แผงนะฮะนี่ก็ อนาคตก็ลอกสระเสร็จก็เติมลงสระต่อไปนะฮะเดี๋ยวไปดูที่บาดาลหน่อยนะครับ เนี่ยก็ ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะฮะเอามาเทสก่อนนะฮะตัวนี้จะไปเติมสระตัวนี้เอาไปเติมขึ้นแท้งตรงนี้ ติดวาล์วไว้เดี๋ยวก็ เตรียมที่จะเอาขึ้นแท้งไว้ใช้ก่อนนะฮะเอาน้ำใช้ในตัวบ้านตัวอะไรก่อนนะฮะ หย่อนเมื่อเช้าครับกับพี่แซมนะครับตอนนี้พี่แซมกินข้าวอยู่พักกินข้าวอยู่นะฮะ บ่อ5นิ้วนะครับเจาะลึกที่39เมตรน้ำดันขึ้นมาอยู่ที่4เมตรนะครับตาน้ำเจออยู่ที่ประมาณ20เมตรนะครับใช้เวลาดูดไปเนี่ยดูดออก1ชั่วโมงแล้วก็ยังไม่ขาดน้ำนะครับก็แสดงว่าบ่อเนี่ยโอเคน้ำออกทันนะฮะน้ำออกทันเนาะ นะครับ แบบโอเคมากเลยนะครับ <laughs> ตามที่ตั้งใจไว้นะฮะที่จุดนี้นะฮะ แล้วก็แผงอยู่ใกล้นี้เดี๋ยวจะติดตั้งปั๊มหอยโข่งต่อนะครับเดี๋ยวก็รอมาติดตามคลิปติดตั้ง คลิปปั๊มหอยโข่งแล้วกันมันติดไม่ยากครับ นะครับติดไม่ยากเดี๋ยวรอมาติดตามดูเหมือนกันกับ submerse เลยเพียงแต่ submerse หย่อนลงบ่อบาดาลนะครับหอยโข่งก็ผมจะหย่อนท่อดูดลงสระนะครับดูดจากสระขึ้นมาปั๊มสเปค ใช้4แผงเหมือนกันอนุกรมกันนะฮะ ตัวนี้ถ้าจะใช้เนี่ยถ้าแบบเรายังไม่มีงบซื้อ3-4แผงก็ซื้อ3แผงไว้ก่อนนะครับแล้วก็อยากให้ปั๊มทำงานดีๆก็ค่อยเพิ่มแผงที่หลังได้นะครับทีหลังได้เพราะปั๊มมัน1แรงอยู่แล้วแต่ว่ามันแรงดันน่ะสเปคมันแรงดันได้ถึง185โวลต์ DC เนี่ยเราใช้ถึง4แผงได้แล้วมันก็ทำงานเต็มที่นะฮะได้น้ำเยอะเหมือนกันนะครับได้น้ำเยอะเหมือนกัน นะครับ4แผงเนี่ย นะฮะ นี่ ก็เปิดทิ้งไว้เนี่ยครับผมจะ test ทั้งวันตัวนี้ test ทั้งวันเลยเปิดทิ้งไว้ทั้งวันเลยนะฮะอันนี้1ชั่วโมงแล้วก็ ผ่านไปแล้วนะฮะก็ดู ถึง ต้อง test ให้นานๆนะครับเราถึงจะมั่นใจว่าโอเคบ่อบาดาลเราปั๊มน้ำไอบาดาลเราออกน้ำเนี่ยทันปั๊มสเปคที่เรานำมาใช้นะครับนำมาใช้นะฮะ นี่คือการนำปั๊มไปใช้เองนะครับหลักๆก็มีแผง ตัวปั๊มเป็น DC brushless อยู่แล้วก็จะมี control มาให้ใน control ผมก็สอนการต่อไว้หมดแล้วคลิปเนี้ยคลิปปั๊มตัวเนี้ยก็คือย้อนไปดูได้กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็เลื่อนดูวิดีโอย้อนหลังได้นะครับเพราะว่าทำไว้หมดแล้วทำไว้ให้หมดแล้วนะฮะ ตัวปั๊ม submerse ตัวเนี้ยราคาไม่ถึงหมื่นนะครับราคาไม่ถึงหมื่นนะครับ 9,000 กว่าบาทนะฮะการสั่งก็ถ้าสนใจเพราะว่าผมใช้ปั๊มตัวนี้ของ Rhino เนี่ยติดตั้งให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับก็สอบถามเพิ่มเติมมาได้ที่แฟนเพจ Facebook บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับเฉพาะปั๊ม 9,000 กว่าบาทนะครับแผงก็ใช้ได้3แผงก็ได้4แผงก็ได้หย่อนบ่อแนะนำ 5-6 นิ้วนะครับ 5-6 นิ้วกำลังดี นะครับได้น้ำเยอะอยู่แล้วก็ผมหย่อนไปที่27 เมตรนะครับ7ท่อน นะฮะบ่อผมหย่อนได้ถึง8เมตรนะครับ8 4 32นะฮะแต่ว่าซื้อมาแค่ เมื่อวานซื้อมาแค่7ท่อนได้กำลังดีเลยตอนนี้ถ้าน้ำไม่ขาดนี่โอเคเลยนะครับหย่อนไม่ลึกมากก็จะยิ่งได้น้ำมากนะครับเพราะสเปคปั๊มเนี่ยจะมีบอกปริมาณอยู่ตรงปั๊มอยู่เดี๋ยวดูตามรูปนะฮะปั๊มตัวนี้ก็จะบอกว่าถ้าเราหย่อนลึกไป1เมตรเนี่ยได้น้ำเท่าไหร่1เมตรเนี่ยได้น้ำเต็มกำลังเลย 9,000 ลิตรชั่วโมงตามในสเปคตัวเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นการที่ใช้งานจริงๆเราไม่ได้หย่อนแค่1เมตรนะครับเราไม่ได้เอาไปทำน้ำพุหรือทำน้ำตกตกแต่งอะไรเงี้ยเราใช้งานบาดาลลึกนะฮะหย่อนไป27เมตรก็ดูตารางที่27เมตรนะมันอยู่จะได้น้ำที่เท่าไหร่นะฮะก็เฉลี่ยแล้วที่ผมคำนวณดูก็คือใกล้เคียงกันนะครับ 4-5,000 ลิตรตอนนี้ถ้าแดดดีๆนะครับตอนเช้าไม่ใช่ว่า7โมงได้เลย 4-5,000 ลิตรไม่ใช่นะครับมันจะเริ่มได้น้ำเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเยอะขึ้นเรื่อยๆและเต็มที่เต็มกำลังของผมเนี่ยในสเปคผมหย่อนไป27เมตรได้ถึง 5,000 ลิตร 5,000 กว่าลิตรต่อชั่วโมงนะครับตอนนี้ก็โอเคเดี๋ยวจะลอกสระเสร็จ เติมไม่กี่วันก็น่าจะเต็มสระเพราะสระที่ลอกเนี่ยจะแบ่งเป็น2สระนะครับสระไม่ใหญ่มากนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับผมก็จะทำคลิปเรื่อยๆส่วนไหนที่ให้ความรู้ได้ก็ให้ความรู้ไปส่วนไหนที่รับติดตั้งก็รับติดตั้งไปนะครับสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษนะครับหรือ FC อยากไปทำให้ไปทำให้นะฮะก็คุยเป็นเคสไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ